ขอต้อนรับทุกท่านแล้วกันนะครับสู่บรรยากาศเปิดตัวหนังสือนะครับสำหรับ Insight Education Consulting นะครับ Study Australia คู่มือศึกษาต่อต่างประเทศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกเป็นพี่จิ๋มแล้วก็คุณเกรกแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับว่า Insight Education ของเรานะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำด้านการให้คำปรึกษานะฮะการศึกษาต่อต่างประเทศนั่นคือประเทศออสเตรเลียนะฮะคือวันนี้เนี่ยอยากจะให้คุณเกรกเนี่ยนะฮะพูดถึงที่มา How did it start and eventually become the book for the study guide for our latest published book that you're gonna release soon?
Well, Ben, we started out wanting to produce a booklet that would really help students to make an informed decision
ครับ อืม
about their study choices in Australia. And choosing to go and study abroad is not just a choice about the next 1 or 2 years.
โอเคสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับเขาบอกว่าคุณเกรกบอกว่านะครับเป็นหนังสือที่จะให้เราเนี่ยช่วยกันตัดสินใจคือใช้เขาเรียกว่าใช้ decision ในการตัดสินใจในที่เราจะทำในอนาคตนี้คือ เวลาที่เราจะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยการตัดสินใจนะฮะยากลำบากมากแต่หนังสือเล่มนี้นะฮะจะเป็นเหมือนเครื่องมือนะครับในการช่วยกันตัดสินใจที่เราจะเรียนต่อคือจริงๆแล้วไม่ใช่การ ตัดสินใจ เฉพาะการเรียนแค่1หรือ2ปีเท่านั้น แต่เป็นการตัดสินใจนะครับที่จะ photogenic มากเลยนะฮะนอกจากนี้แล้วนะครับถ้าอยากจะดูเรื่องขออนุญาต
เรานะคะก็คือ Roxy Quicksilver นี้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีทางทีมงาน Insight English ช่วยนักศึกษาของเราเตรียม แล้วก็ develop ภาษาของเขาให้ดีขึ้นก่อนที่จะบินไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ support มาจากทางสถานทูตออสเตรเลีย มาจากสถาบันจากทางออสเตรเลีย ผู้ปกครองของ alumni ของเรา แล้วก็น้องๆ alumni ของเรานี้ก็คือให้ support เรามาตลอดเวลา แล้วก็ให้ feedback ของเรามาดีมากเลยนะคะ
มาด้วยครับแต่ที่จบจริงๆเนี่ยฮะที่ได้ปริญญาตรีก็คือบริหารธุรกิจหรือว่าbusiness
อืม
management นะฮะทางด้าน marketing major ครับ
แล้วไปเรียน marketing แบบนี้ฮะถามนิดนึง เราเชื่อมโยงกับการทำอาหารได้ยังไงฮะ
ก็คือจริงๆแล้วเรียนทำอาหารก่อนจบมปลายแล้วไปเรียนทำอาหารนะฮะแล้วก็เรียนเป็น
อ๋อ
certificate ก็คือเหมือนเป็นวิชาชีพเราเก็บเครดิตมานะเรียน3
ครับ
4นะฮะจนไปถึง diploma
อืม
advanced diploma ทั้งหมดนี้เป็นการโรงแรมหมดเลยเรียนทำอาหารแล้วก็เป็น food and beverage เป็น hotel management มันสักพักแล้วมันเบื่อ <laughs> เรียนมา 4ปีนะฮะก็เลย
อ่ะ 4 ปีอ่ะ
ชอบ marketing เหมือนกันชอบความ creative idea ก็เลยไปเรียน marketing ดู
คือก็ตั้งแต่เรียนการทำอาหารแล้วหลาย certificate มากกว่าจะได้เครดิตหนึ่งมานี่นานมาก4ปีสำหรับการจบ
ใช่ครับ ครับ
diploma มาแล้วก็ไปเรียน marketing ต่อจนจบ
ใช่ครับ ครับไปเรียน Advanced Diploma แล้วก็พอเข้ามหาลัยแล้วไปเรียนเป็น
อืม
Business Management
อืม
แต่ว่าโชคดีครับที่ได้exemption ก็คือเป็นเครดิตที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยเราแค่เรียนเพิ่มบางตัวก็สามารถจบได้
อ่ะ คือเหมือนโอนหน่วยกิตไปหรือเปล่าฮะจากการเรียน
ประมาณนั้น
hospitality
ใช่ครับ
แล้วก็มีการเป็นนักฟุตบอลนี่คือเป็นออสเตรเลียนฟุตบอลหรือเปล่าการที่
อ๋อ คงไม่ไหวหนักหนักหนักเกินไปนะคงเจ็บตั้งแต่10
<laughs> นะฮะ
นาทีแรกแต่ว่าชอบฟุตบอลฟุตบอลอังกฤษหรือฟุตบอลที่เราเตะกันที่เมืองไทยเนี่ยนะครับคือว่า
ครับ อ๋อครับ
ที่ครอบครัวส่งเสริมให้เล่นกีฬาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นคนชอบเตะบอลมากแล้วก็
อืม ชอบตั้งแต่เด็ก
จริงๆตั้งแต่เด็กตีเทนนิสเสร็จแล้วเพิ่งมาดูบอลเราก็มาชอบบอลตอนโตหน่อย15 16นะฮะก็
อ่า ครับ อืม
เราก็อยากทำมากอยากรู้ว่าเราทำได้หรือเปล่าเราความตั้งใจเรามีเรารู้เราฝันถึงมันทุกวันเราจะทำได้หรือเปล่าก็เลย ลองดูด้วยในๆอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็เป็นประเทศที่ ฟุตบอลของเขาก็ต้องถือว่าก้าวหน้าของเราก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเนี่ย
คือ ไปร่วมงานมาแล้วสำหรับการเตะฟุตบอลครั้งนี้เป็นยังไงฮะประสบการณ์การเตะฟุตบอลเล่านิดนึงเลยก่อนอ่า
ครับ การเตะฟุตบอล ก็สนุกดีนะครับเพราะเราก็คือเราก็ไปเหมือนเริ่มจากศูนย์เลยเราก็ดูว่ามันมีทีมอะไรบ้างมีทีมระดับไหนบ้างก็เลยโทรไปตอนที่ไปอยู่เพิร์ธก็โทรไปหาเพิร์ธกลอรี่ก็คือ
อ่า
เราอยากทำอะไรมันก็ต้องทำอ่ะอยากติดต่อว่าเขาจะรับเราหรือเปล่าก็ต้องโทรไปก่อนนะแล้วก็โทรไปแล้วก็เขาก็ refer ให้ไปอยู่ state พวก state team แล้วก็โทรไป
อืม
state team ก็ไปฝึก try out กัน แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเด็กฝรั่งเขาตัวใหญ่
ตัวใหญ่คือได้แรงเยอะกว่าแน่นอนความว่องเขาจะไวกว่าเรา
ใช่ เป็น ก็เลยคิดอยากทำอะไรเกี่ยวกับดนตรีแต่ว่าตอนนั้นยังไม่เล่นดนตรี
อืม
ก็เลยพักไว้ก่อน
แล้วเครื่องดนตรีที่อยากจะเล่นล่ะครับมีอะไรบ้างเอ่ย
อ๋อตอนนี้เล่นกีตาร์แล้วฮะตอนนี้เล่นกีตาร์โปร่งฮะพอย้ายไปอยู่เมลเบิร์นก็เริ่มเงียบเริ่มเหงาก็เลยซื้อกีตาร์มาเล่น
กีตาร์คือกีตาร์โปร่ง อืม โอ้โหนี่คือศึกษาเองหมดเลยหรือเปล่า
ก็กีตาร์ศึกษาเองก็มีเพื่อนบอกว่าสอนวิธีการอ่านคอร์ดในเว็บไซต์ให้เล็กน้อย
สำหรับวันนี้นะฮะอย่าลืมในการย้ำอีกรอบหนึ่งฮะ Study in Australia 2 2นั่นเองกับ Insight Education Consulting